หลุดเนื้อเพลงใหม่ล่าสุดของน้องอายสกุณาพรค่ะพี่น้องโอ้หลังจากที่มีการเผยแผ่ออกมานะคะทางเพจบอสนุต้องบอกเลยว่าขนลุกไปตามๆกัน
ค่ะ ใช
ข่ นาดชื่อเพลง
อืม
ยังขนลุกแล้ว
แม่นค่ะ ใจเสาะบนเกาะนาคีนั่นเองค่ะพี่น้อง
ค่ะแล้วได้ยินท่อนเพลงที่น้องร้องนะคะโอ้ต้องบอกเลยว่าเกินไปมาก
อืม
สำหรับน้องอาอาย
ค่ะ แล้วไม่ว่าจะเป็นลูกเอื้อนเนาะลูกเอื้อนท่อนนั่นท่อนนี้โอ้พี่น้อง
เออ เอ อ เพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่ทางบิ๊กภูมารินทร์อาจารย์บิ๊กนักแต่งเพลงมือทองระดับต้นๆของประเทศเลยค่ะในตอนนี้
ค่ะ อืม
กระแสแต่งเพลงรวมๆแล้วบ่ต่ำกว่า100 ล้าน
ค่ะ
ยอดวิวรวมๆกันเนาะ
แม่น
แล้วบัดทีนี้ก็ได้มีการมาแต่งเพลงให้น้องอายสกุณาพรทางบอสนุกก็ได้มีการมาโพสต์โปรโมทอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเห็น
แม่นค่ะ อืม
เป็นจั่งใดบัดทีนี้หลังจากที่กระแสออกไป
ผลให้การตอบรับดีมากๆเลย แฟนคลับแต่ละคนนะคะ
เออ
ตั้งหน้าตั้งตารอปั่นวิวรอฟังพี่น้องคะ
รอฟังแล้วก็อยากรู้ว่าเนื้อเพลงมันร้องว่าจั่งใดไปทำนองใดเพราะว่าเป็นเพลงหมอลำเพลงแรกในชีวิตของน้องอายสกุณาพร
อืม ค่ะ ค่ะก็คือเป็นซิงเกิลที่สองแต่เป็น
เพราะว่า ซิงเกิลที่สองแต่เป็นเพลงหมอลำเพลงแรก
แมน
เพราะว่าเพลงแรกของน้องก็คือเพลง
ค่ะ ร้านยางามบอ่ค่ะ
หลานยางามบ ก่อนอื่นน่ะแบบอาอายสกุณาพรช่วงนี้ก็คือปัง
อืม
เธอฉันจะมามอยแบบชุดสีชมพูของน้องที่ว่า
ค่ะ
FC เฮ็ดให้ใหม่นั่นแหละเราสองคนได้เว้าอยู่แต่ว่าบ่ได้เว้านำกัน
ค่ะ
พี่น้องสุดยอดมากชุดนั้นบอกว่านางพญาสุด
ใช่ เป็นชุดที่แบบว่าใส่แล้วมันดูเป็นผู้สาวดูเป็นผู้ใหญ่แบบ
เออ แม่น
แล้วก็สัดส่วนเนาะมันเข้ากันกับ
ใช่มันได้หมดนะแล้วก็มีเนินเล็กๆนะคะเพราะว่าบอสนกมันเคยบอกว่าห้ามเอาแบบตุ่มๆมาให้น้องเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่
อ่า อืม ค่ะ
นั่นแหละ
แล้วก็มีการถอดออกได้เนาะยังเกาะข้างๆ
ถอดข้างหลังฟูๆออกได้นี่แหละค่ะพี่น้องชุดนี้ตอบรับดีมากๆเออ
แมน ค่ะ ถือว่าชุดน้องมีเยอะอยู่แต่ว่าขอยกตัวอย่างมาชุดนี้คือแบบเข้ามาเออ
เยอะ เพราะว่าชอบ มักอีหลีชุดนี้สาวเนยมักแฮงเพราะว่าเหมือนน้องโตมากๆใส่ชุดนี้แต่ผู้ใดก็ว่าเป็นเสียงเดียวกันนะแบบเหมือนยังไงล่ะใส่แล้วมันดูแบบสมกับเป็นบอสหน่อยอ่ะของเสียงวิหก
แมนค่ะ อืม แมนแมนค่ะใจแล้วมันสง่าไงสง่าและเทิงส่วนสูงนำบัดนี้เทิงเฮ็ดผมรวบขึ้นตั้งขึ้นโอ้
เออ อืม เออ ไอ้ โอ้ยพี่น้องเป็นหมอลำที่แบบเต็มโตเลยเป็นชุดเพชรหมอลำที่เต็มโตเลย
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาเปิดให้ฟังนะคะ
อืม
ท่อนที่แบบญานุเพิ่นซ้อมให้น้องเอาง่ายๆซะแบบพาน้อง
แมน ฮัด หัดร้อง
หัดร้องหัดแบบหัดรำ
ค่ะแต่ก็ถือว่าเหมือนกับว่าคำร้องแต่ละคำจะยากอยู่นะ
ยาก
ค่ะ
เอ้าคิดเบิ่งเอาคันว่าอาจารย์บิ๊กแต่งเพลงนี่อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนี่ย
อืม
มันสิมีท่อนแบบ ท่อนสังแบบเขาเอิ้นว่าท่อนแบบที่ว่าเป็นท่อนเด็ดน่ะ
อืม
ทุกเพลง
ค่ะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวมารอดูว่าวันก่อนนะคะบอดหนูคือยาหนูนั่นเองก็คือบอกว่า
อืม
อ๊ะอายฝึกร้องเพลงใหม่ครั้งแรก
อืม
ใครได้เบิ่งแล้วก็สามารถมาเบิ่งอีกได้พี่น้องคะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นไกด์เพลงที่ทางอาจารย์บิ๊กส่งมาให้ก่อนหน้านี้ แล้วน้องก็ได้มีการฝึกร้องครั้งแรก
ค่ะ อืม
ค่ะพี่น้อง
ใจซ้อบนเกาะนาคีอาอายซ้อมครั้งแรกจากไกด์อาจารย์บิ๊กภูมิลีนั่นเอง
ขอบคุณคลิปวิดีโอจากบอสนุหมอลำเสียงมีหกค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาเสียงให้พี่น้องฟังนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
เอาไหมเอาท่อนนี้สิเสียงลมบ่อย
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อนยินในหู เออเอาไหม
ๆเสียงลมบ่อยๆดังค่อยๆอ้อนยินในหู
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อนยินในหูสากุนางคูไม่พูดรอนลวง
เออ วันนี้
วันแม่นาทีอันเอาพี่เป็นคำทักทวงหรือว่าอ้ายติดบ่วงได้สาวคนควงได้
หรือว่าไอ้ายติดบ่วงได้สัก
หรือว่าอ้ายติดหรือว่าอ้ายติดบ่วง
ได้สาวควงคนใหม่แล้วบ่
ได้สาวควงคนใหม่แล้วบ่เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อนยินในหูสากุนาง
อืม
ท่อนนี้นะจะเป็นท่อนที่แบบ
ไม่ผูกลวงวันแม่นาคีเอิญเอาพี่เป็นคำทักทวงหรือว่าอายติดบ่วงได้สาวควงคนใหม่แล้วบ่
เออ
อื
อืม
ม
ท่อนปราบเซียนค่ะพี่น้องซากุน่านั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เสียงสูงปี๊ดเลย
อืม ถือว่าเป็นเพลงที่ถือว่ามีคำว่าสกุณาอยู่ในเนื้อเพล่งด้วยเนาะ
เออใช ซากุนาแปลว่านกเออแล้วก็เป็นชื่อน้องด้วย
ค่ะ อืม
นั่นนะคะพี่น้องต้อง โอ้ถือว่าเป็นเนื้อเพลงนี่ถือว่าเลิศคันไปใส่ดนตรีแบบอัดของเสียงดีๆเพราะว่าอันเนี้ยน้องซ้อมครั้งแรกนะคะก็ต้องอาจจะมีผิดพลาดแน่
ค่ะ อืม ใช่ อืมถือว่าเป็น
เออ
teaser เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆเนาะให้เราได้ฟังกันค่ะ
เออแมนค่ะ เป็นไกด์เพลงเฉยๆ
อืม
เออว่าเพลงประมาณไหน
แต่ต้องรอดูเพลงเต็มว่าจะเป็นยังไงเชื่อว่าต้องแบบต้องเลือดต้องอลังการต้องแบบปังแน่นอนพี่น้อง
แมนค่ะ เออ อันนี้ อันนี้ฉันขอเดานะต้องไปถ่าย
ค่ะ
MV อยู่ที่คำชะโนดแน่ๆอืยู่อุดรด้วยใช่ไหมเป็นบ้านบอสนกอันนี้ก็บ่ทราบนะคะว่าจะไปถ่าย
อ ม ค่ะ
MV อยู่ไสเออ
อืมอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะ
รอนะคะ
แล้วแฟนคลับแต่ละคนคือแบบป๊าดรอฟังค่ะเก่งมากอาอายสกุณาพรน้ำเสียงแม้เพิ่นว่า
อืม support ดีอยู่แล้ว FC น่ะนะคอมเมนต์คือให้กำลังใจน้องดีมากๆค่ะ
แม่นค่ะ อืม รอนะคะคนเก่งคุณน่ะเก่งคักลูกเก่งทุกด้านอีหลีเขาเจ้าว่าพี่น้องคะแฟนคลับว่าเนาะขอให้ร้อยล้านนะคะลูกนี่ค่ะ
ถือว่าเก่งนะคะเพราะว่า
อืม
คือจั่งว่าแหละมันสิมีท่อนปราบเซียนน่ะในที่อาจารย์บิ๊กเพิ่นแต่งแล้วมันก็สิมีท่อนที่แบบท่อนลำท่อนหยังที่เด็กน้อยทั่วไปอาจจะบ่สามารถแบบเฮ็ดได้
อืม
เออขนาดคนที่แบบเป็นหมอลำพวกพี่ๆที่ได้ร้องของอาจารย์บิ๊กเนาะผู้ลางคนแกะจนว่าเด้พี่น้องแกะเพลงซ้อมจนว่าคอแตกก็มี
แม่นค่ะ อืม คือจั่งว่าเพิ่นอะอาจารย์บิ๊กเนาะวันนี้มีเพลงของคนนี้นะ
อืม
ประมาณเดือนสองเดือนได้จั่งสิได้ฟังเดะเพราะว่า
แม่น
ในทำนองเนื้อร้องแต่ละคนแต่ละเพลงที่เพิ่นแต่งน่ะพี่น้องคะก็ต้องใช้เวลาโดนแม่น
อืม ไม่เหมือนกัน เอาง่ายๆซะแบบเพิ่นบอกว่าบางคนน่ะเออมาแบบให้แต่งก่อนเป็นหยังคือได้ออกเพลงทีหลัง
อืม
สมองคนแต่งเพลงอะเออเอาง่ายๆซะ
ค่ะ
มันสิแต่งมื้อเดียวแล้วบ่ได้มันก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆหยังแล้วมื้อหนึ่งอะเพิ่นมีเป็นจักว่าจักคนที่ร้องแล้วอ๊ะอายก็เป็นหนึ่งในนั้นรอฟัง
อืม ค่ะ อีกไม่นาน
เออ น่าจะอีกบ่โดนค่ะพี่น้องถ้าฟังได้เลยเพราะว่าใกล้เพลงได้ออกมาแล้วอีกจักหน่อยก็สิมีเขาเอิ้นว่า
ค่ะ
teaser เพลงออกมาให้เรา
แม่นพร้อมกับดนตรีเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เออคัน teaser ออกมาแล้วก็น่าจะแบบใกล้ความเป็นจริงที่เราจะได้ฟังเสียงจากน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์นะคะ
อืม ค่ะ
เออ
ถือว่าเป็นเพลงที่สุดยอดมากๆเนาะขนาดฟังส่ำนี้ก็รับรู้ถึงความปังแล้วเนาะสำหรับเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีนั่นเองพี่น้องคะ
ค่ะ แต่เชื่อมั่นในตัวอายสกุณาภรณ์เพราะว่าสามารถร้องได้จริงๆ
อืม ค่ะ
ทุกเพลงหมอลำยันลูกทุ่ง
อืม
เออพี่น้อง
ทราบเบิ่งมาแล้วก็ทุกสไตล์ไม่ว่าจะเพลงไหนก็ตาม
น้องได้เบิด
ร้องได้หมดเออ
เออ
แล้วที่สำคัญพัฒนาการของน้องเนาะซ้อมซุมื้อพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตามโทรศัพท์เนี่ยเบิ่งซ้อมไปนำเจ้าของ
อืม เพลงแบบเพลงไหนนะออกมาใหม่ๆอ๋อเมียเช่าอะไรแบบเนี้ยยายแลมอะไรแบบน้องคือร้องได้แบบออกมาแป๊บๆน้องก็แกะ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 แล้วน้องก็ร้องเลย
อืม ค่ะ อืม
เออ
นี่แหละ
นั่นแหละ
เด็กมีพรสวรรค์พรแสวงไปในโตนี่ค่ะ
ค่ะมันก็เฮ็ดให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบแล้วรวมทั้งคนแบบสอนนั่นก็คือบอสบอสแล้วก็มีตู่ที่สอนร้องเพลงสอนรำเนาะ
อืม ค่ะ
ว่าสิเป็นบอสนกบอสนุก็สอนคือกันให้น้องได้รำอืมนั่นแหละค่ะพี่น้อง
อืม แล้วก็ทั้งทีมงานในองค์กรก็
ทีมงาน
สอนซอยกัน
สอน ทุกอย่าง
ทุกคนทุกอย่างเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีข่าวคราวที่ว่าแบบโอ้โฮฟังเพลงอ๊ายสกุณาภรณ์แล้วขนลุกมากพี่น้อง่คะ
ใช เป็นไก่เพลงที่ออกมาแล้ว FC แบบสมการรอคอยมากๆแล้วก็
ค่ะถ้าใครแบบมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้พี่น้องคะในเพลงเพลงนี้ว่าแม่ๆคนใดที่ได้ฟังไปแล้วมีความรู้สึกยังไง
เออ แม่นค่ะ อื
ค่ะ
ม
สำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวคราวเพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะมาได้ข่าวคราวของอ้ายสกุณาภรณ์แล้วก็เสียงวิหคอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ